สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ Martin Phu ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปต่อที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของ Berluti เพราะว่าเป็นการทำคลิปที่ค่อนข้างยาวมากนะครับในคลิปนี้จะให้ดูว่าทางด้านในผมใส่อะไรบ้างนะครับที่เป็นแบบ everyday use ของตัวเองจริงๆนะครับก็จะมีกระเป๋าสตางค์นะครับข้างใน Martin Phu ก็เป็นแบบมองบลองมากๆนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัว power bank เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวถุงพลาสติกนะครับผมก็ใช้เป็นซองเหมือนซองใส่จิวเวลรี่ของ Hermes เนี่ยเอาไว้นะครับถุงพลาสติกมีประโยชน์เวลาที่เราไป 7-Eleven นะครับแล้วก็ต้องการถุงพลาสติกแบบเร่งด่วน หรือเวลาที่มีฝนตกนะครับเราจะได้คลุมกระเป๋าของเราได้เลย เราก็หาพวกซองใส่จิวเวลรี่แบบนี้เอามาใช้นะครับจะได้เก็บให้เรียบร้อย มีหน้ากากสำรองนะครับมี card holder ของ Montblanc นะครับมีคนถามมาว่า card holder ของ Montblanc ของ SVM และของ Hermes อันไหนใช้ดีสุด Montblanc ใช้ดีสุดนะครับแล้วก็ตามด้วยของ SVM แล้วก็ตามด้วย Hermes ของ SVM ที่เป็นหนังนกกระจอกเทศอ่ะใช้ดีกว่า Hermes เยอะผมการันตีนะครับอันนี้คือจากผู้ใช้งานจริง มีตัว AirPods หูฟังนะครับแล้วก็มีน้ำหอมนี่ตัวนี้ผมไปได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้ดีมากให้เลือกระหว่างตัวใหญ่ที่ผมเคยรีวิวนะครับที่เป็นWonder Global นะครับกับตัว Sephora ที่เป็น Travelo เนี่ยผมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะมีขนาดที่เล็กกว่าแล้วก็ดูแบบดูแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็เป็นกุญแจนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมก็ใส่บัตรเอาไว้2ใบนะครับ ช่องนี้ก็ใส่เป็น มีกุญแจ2ดอกก็มีแค่นี้นะครับ ซึ่งความจุข้างในเนี่ยสามารถที่จะใส่ของได้อีกเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีข้าวของมีโทรศัพท์2เครื่อง3เครื่องนะครับผมว่าสามารถที่จะใส่ได้ค่อนข้างที่จะจุ มากกว่าตัวของหลุยส์วิตตองนะครับ แบบนิดนึงแล้วก็เปิดใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายเพราะว่าเขาสามารถที่จะเปิดมาได้ถึงด้านข้างซิปเนี่ยลื่นในระดับกลางๆนะครับเทียบกับ Montblanc แล้วเนี่ย Montblanc ซิปลื่นกว่าเยอะ นะครับ Montblanc ยังเป็นลูกรักของผมเสมอนะ Berluti เนี่ยถือว่าเป็นแบบเป็นตัวเสริมเป็นแบบ เป็นตัวพิเศษแล้วกันนะครับ Montblanc นี่ยังเป็นแบบเป็น life companion ของ Martin Phu มากกว่านะครับ เนี่ยก็ยังเหลือที่ให้ใส่ของได้เยอะมากนะครับส่วนน้ำหอมที่อยู่ทางด้านในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับนี่จะเป็นขวดนี้หยิบให้ดูเลย เห็นไหมฮะก็มีความเก่าแก่หรูหรามากๆชื่อแบรนด์ว่า Artisan นะครับเป็นกลิ่น Mint and Tonic นะครับแบรนด์นี้ก็เก่าแก่ขนาด200กว่าปีนะครับอันนี้200กว่าปีอันนี้120กว่าปีนะครับก็เป็นในซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบมีเรื่องราวมีประวัติศาสตร์มี heritage ของแบรนด์มากๆนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้จุของได้เพียงพอนะครับเรามาดูว่าเวลาที่ซื้อได้อะไรบ้างนะครับก็จะได้เป็นใบเสร็จแบบนี้นะครับผมแอบให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะนี่ว่าหน้าตาเขาเป็นประมาณไหนนะครับ เนี่ย หน้าตาเขาก็เป็นประมาณอะไรประมาณแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็เขาจะมีเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัว card แบบนี้นะครับ ที่เราสามารถที่จะ ไป ดูแลหนังตรงนี้ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เพื่อนๆซื้อกระเป๋า หรือว่าซื้อรองเท้าของเขาเนี่ยจะสามารถทำแบบนี้ฟรี คือสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้เลยเนี่ย1ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไปเปลี่ยนสีอื่นๆเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังอันนี้นอกเรื่องนะ แต่ว่าเกี่ยวกับ Berluti ครับ มีครั้งหนึ่งผมกับลูกค้านั่งรอคนขับรถอยู่ ที่ Central Embassy เลย แล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่สูทมา สิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่า ลูกค้าก็ถามว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็น officer เป็น staff เป็นพนักงานในร้านแบรนด์เนมหรือว่าเป็น business owner หรือว่าเป็นคนรวย อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าผมถามนะ ก็นั่งรออยู่แล้วเราก็นั่งดู พอดูเสร็จปุ๊บ ผมก็บอกเลยว่าคนนี้ ต้องมีสตังค์ แล้วก็ต้องมี taste แล้วก็มีรสนิยมมากๆ เดาว่าน่าจะต้องเป็นคนที่รวย เพราะเขาเนี่ยนะครับใส่รองเท้ารุ่นแอนดี้ของ Berluti แล้วเขาก็ถือกระเป๋านะที่เป็นรุ่นคลาสสิกผมไม่แน่ใจว่าเป็น First Joe หรือเปล่า ของแบรนด์ก็ใบหนึ่งก็คือหลักแสน รองเท้าก็คือ 6-7 หมื่น รวมกันแล้วเนี่ย200,000 กว่าบาท โดยที่ไม่เห็นนาฬิกานะ แต่ด้วยความที่สูทของเขาอ่ะมันเป็นสูทที่ perfect จนเกินไป อันนี้เพื่อนๆจำไว้นะครับ เวลาที่เราพยายามจะ grooming ให้เราเนี่ยเป็นคนที่ perfect จนเกินไป ตามยูทูบเบอร์ตามเขาเรียกอะไรอะตามบทความตามกูรูต่างๆที่สร้างความ perfect ในเรื่องของการใส่สูทนะครับ พอสุดท้ายอ่ะ grooming ออกมาปุ๊บ จะกลายเป็นเหมือนพนักงานที่ขายของ เพราะฉะนั้นความยากคือทำยังไงให้คนมีความรู้สึกว่าเขาคือเจ้าของกิจการ ไม่ได้เป็น staff ที่มาประชุม หรือ ถ้าเป็นคนที่อยากแต่งตัวเนี้ยบมันอาจจะต้องมีจุดที่มีความ relax ผ่อนคลาย หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ look นั้นนะฮะดูมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของกิจการอ่ะไม่ได้เป็นพนักงานโรงแรม หรือไม่ได้เป็นพนักงานจากพาร์คไฮแอทลงมาข้างล่างนะครับ ซึ่งพอแต่งตัว perfect มากใช่ไหมครับ ก็ทำให้แยกลำบาก แต่สิ่งที่ผมเหลือบไปเห็นก็คือเขาใช้รองเท้าแอนดี้ของ Berluti แล้วก็เป็นกระเป๋า briefcase นะฮะแล้วที่เจ๋งกว่านั้นนะครับ คือกระเป๋า briefcase และรองเท้าของเขาเป็นสีเดียวกัน นั่นแปลว่าเขาเนี่ยได้ให้มีการให้ช่างเนี่ยนะครับที่เป็น colorist เนี่ย เปลี่ยนสีคือทำ patina เนี่ยให้สีของกระเป๋ากับสีของรองเท้าเนี่ย match กัน ซึ่งแบรนด์อื่นไปไม่ถึงในจุดนี้ จะมีแบรนด์รองเท้าเยอะแยะมากมายเลย แต่แบรนด์ที่จะสามารถทำให้ รองเท้ากับกระเป๋าที่ใช้เนี่ยเข้าเซตกัน สมมุติเพื่อนๆอยากได้ briefcase สีเขียว match กับกระเป๋าสีเขียวของตัวเอง แล้วมีแบบใบเดียวในโลก ก็คือผลงานของช่างคนที่ทำให้ช่างก็จะมีความเป็น artist ครับ ไม่สามารถที่จะทำให้ perfect ที่สุดได้ ก็จะทำให้สีออกมาเป็นคู่กันงั้นแปลว่าเราจะได้กระเป๋าและรองเท้าที่เข้ากันเสมอ แล้วเวลาที่เราจะเปลี่ยนสี เราก็เอาไปเปลี่ยนสีทั้งคู่ จะเป็น card holder จะเป็นกระเป๋าสตางค์อะไร ก็แล้วแต่ที่เป็นกระเป๋า ที่เป็นหนังวาเนเซียนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนสีได้ นี่คือเสน่ห์และคือความแตกต่างที่แบรนด์อื่นไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมลงรูป Berluti ใน Instagram ของตัวเองนะครับ @MARTINPHU นะครับ เพื่อนๆควรจะไปดูใน Instagram มาก Colorist ของแบรนด์เองก็แม้ก็เข้ามาบอกว่าเนี่ยจัดรองเท้าสักครู่ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำสีให้นะครับ ก็ได้มีโอกาสคุยกันหลังไมค์ถึงความยากง่ายในการที่จะเปลี่ยนสีด้วยเทคนิค patina ของแบรนด์นะครับ ก็ได้ความรู้มาพอสมควรก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาคุยแบบหลังไมค์แล้วก็ทำให้ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่อยากเล่า และปรากฏว่าเฉลยนะครับว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยพอเดินไปถึงจุดที่แบบสุดเปิดประตูออกไปปุ๊บ รถที่ขับมารับเขาอ่ะคือ Mercedes-Benz แล้วก็เป็น S-Class ลูกค้าผมกลับมาบอกเลยว่า โอ้โห you เจ๋งมากเลย you สามารถที่จะมองคนได้เลยว่าคนนี้ต้องมีตังค์จริงๆ เพราะว่าถ้าเป็นคนทั่วไปธรรมดาครับ ก็คงไม่เล่น Berluti แต่ส่วนใหญ่คนที่เล่น Berluti ที่เป็น total look จริงๆอ่ะผมว่าเขาก็ต้องมีสตังค์มีสไตล์มี taste กล้าที่จะแตกต่างนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ได้เห็นมากับตานะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คราวนี้ผมเนี่ยจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพนะครับ ก็มีภาพในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนี่ กระเป๋าใบนี้ครับ เป็นกระเป๋าหนังนะฮะเป็น patchwork นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนังวานิเชีย แล้วก็เป็น patchwork กับ จระเข้นิดนึงนะฮะ ใบนี้เนี่ยครับของ Berluti มีจระเข้อยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ อยู่ที่ราคา 13,200 บาทนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราไปซื้อของแบรนด์อื่น เช่นเป็นของ SVM เนี่ยคือสามารถ โอ้โหได้ 100,000 กว่าบาทนี่คือซื้อของได้เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นหนังจระเข้แบบล้วนๆ ของ Berluti เนี่ยถ้าเป็นจระเข้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ราคาสูงมากนะครับ แล้วก็จระเข้ของเขาเนี่ยก็จะเป็น alligator นะครับ ซึ่งจะให้ลายที่มีความคมชัดนะครับอย่างผมให้ดู บรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่นะครับก็เป็นเก้าอี้ตัวละ 700,000 บาทนะครับ คร่าวๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ลายที่อยู่บนเครื่องหนังของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับที่ใช้เทคนิค patina เหมือนกัน แล้วก็จะมีการ ระบายสีให้เป็นคล้ายๆกับหนังจระเข้นะครับทางด้านบนแต่ว่าเป็นงาน art นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับความโดดเด่นของรองเท้า คู่เก่าของเพื่อนๆนะครับถ้าเป็น Berluti ผมขอดู รูปอื่นๆอ่ะอันนี้ครับเป็นกระเป๋ารุ่นหนึ่งที่เป็น signature ของแบรนด์ ก็คือจะเป็น briefcase แบบนี้ แล้วก็จะมีซิปอยู่ 1 อันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังวานิเซียทั้งหมดนะครับ ราคาประมาณแสนกว่าบาท แสนต้นๆนะครับ ก็คือถ้าใครที่เล่นแบรนด์เนมก็คงคล้ายๆกับหนัง box ของ Hermes ประมาณนั้น อันนี้ให้ดูรองเท้านะครับ อ่ะผมให้ดูอีกหนึ่งอันเป็น detail นะครับ เห็นไหมฮะ เขาจะมีการซ่อนคล้ายๆกับตัว B อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ ก็เป็นแบรนด์ที่แบบ มี detail นะครับ มีเรื่องราว มี heritage ของแบรนด์ที่สูงมากนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นจริงๆแล้วเขายังมีวิธีการผูกเชือกรองเท้าในแบบฉบับของ Berluti ที่หนุ่มๆของ Berluti เนี่ยคือแค่เห็นวิธีการผูกก็รู้แล้วว่าอยู่ใส่ Berluti และอยู่เป็นตัวจริงนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเพื่อนๆต้องไปดูใน Instagram ของ Martin Phu แต่ผมให้ดูนิดเดียวเนี่ยประมาณนี้นะครับ
เพราะอะไรเพราะมันกันคายได้
เห็นไหมครับ
แล้วก็จับเออขึ้นอย่างเงี้ยแหละ
ประมาณนี้ อยากดูแบบฉบับเต็มไปดูใน Instagram @martinphu นะครับนี่ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ เรื่องราวของ Berluti ที่แบบอยากจะเล่าสู่กันฟังในทุกๆมิตินะครับ ผมมีจด list ไว้ว่าต้องพูดอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า อยากจะเอามาเล่าแล้วมาอยากจะมาทำคอนเทนต์จริงๆนะครับ มีหนึ่งประเด็น เกือบลืมพูดไปครับ กระเป๋าใบนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เล่ามาซะยาวนะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับอยู่ที่ราคา 27,800 บาท ถ้าเทียบกับ Heritage หรือว่าเรื่องราวของแบรนด์ทั้งหมดที่เพื่อนๆฟังมา ผมว่าราคานี้เป็นราคาที่พอๆกันกับทุกแบรนด์ ผมซื้อใบนี้มา 27,500 นะครับ ปัจจุบันอาจจะ 30,000 กว่า จำไม่ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยราคาอัปเดตไปเท่าไหร่แล้ว ใบนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 27,500 ซึ่งเพื่อนๆก็จะได้หนัง ที่เป็นวานิเชียนะครับ แล้วก็จะได้ตัวที่เป็นแบบ canvas แบบนี้ แต่ถามว่า กระเป๋าใบนี้จะเหมาะกับทุกคนไหม ถ้าพูดตรงๆผมคิดว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคน จะแตกต่างจากหลุยส์เวตตองนะครับ ผมว่าหลุยส์เวตตองเนี่ยแต่งเป็นสไตล์ street ได้ แล้วก็แต่งเป็นสไตล์ luxury ได้ คือแบบ เพื่อปวงชนอะแต่พอเป็น Berluti ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆต้องลองถือดูก่อนว่า ถือแล้วเข้าไหม ถือแล้วรอดไหม ถือแล้วไปกันได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะ niche มากๆนะครับ แต่ก็คือถือว่าราคาเนี่ยค่อนข้างดี เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นหนังแท้ทั้งหมด แล้วมีจระเข้อยู่นิดนึงก็คือราคาแบบหลักแสนนะครับ กระเป๋า tote ของเขาอยู่ที่ประมาณใบละ 70,000 78,000นะฮะประมาณนั้นที่เป็นกระเป๋า tote นะถ้าเป็นกระเป๋าแบบคาดอก เป็นแบบคาดอกที่ยอดนิยมอะครับเป็นเหมือนแบบคาดอกทรงแบบมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถ้าเป็นเหมือน cell phone case ก็ราคาประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับกระเป๋าสตางค์อยู่ที่ประมาณ 17,000 card holder อยู่ที่ 8,000 บาท ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น The Signature Canvas นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรุ่นที่เป็นเครื่องหนังเนี่ยก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงหน่อย อาจจะประมาณหมื่นต้นๆสำหรับ card holder นะหรือเป็นแบบ card holder ที่เป็นฝาแบบ flap ได้อาจจะอยู่ที่ประมาณ 19,000นะครับอันนี้บอกเพื่อเป็นราคาคร่าวๆให้กับเพื่อนๆนะครับเขามีร้านอยู่แค่สาขาเดียวที่ Central Embassy นะครับแล้วก็ร้านก็ค่อนข้างมีความหรูหรามากๆนะครับอยู่ที่ชั้นล่างเลยนะครับของ Central Embassy นะครับสามารถที่จะแวะไปดูได้นะครับนี่คลิปนี้จริงๆก็คือแบบอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ใบนี้ก็เป็น Berluti ใบแรกของผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ผมก็ซื้อมานะครับในราคาที่ตัวเองสามารถที่จะจับต้องได้ มีเพื่อนๆในช่องครับไปแซวบอกว่าใบนี้ถูกและดีนะครับก็ถามว่าจริงไหมก็คิดว่าน่าจะจริงนะครับถ้ากระเป๋าใบนี้ราคา 50,000 บาท ผมคงไม่ซื้อมานะครับแต่พอราคามันเราพอจับต้องได้นะครับแล้วถ้าถามว่าคุณจ๊อบจะซื้อรองเท้าคู่ละ 7-8 หมื่นไหม มันอาจจะไม่ได้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผม อาจจะเหมาะกับคนที่แต่งตัวเป็นความมีความเขาเรียกอะไรนะ เป็นสไตล์ gentleman แบบ 100%เป็นแบบ classic menswear 100%หรือเป็นสไตล์แบบ sartorial 100%คือแต่งตัวเนียบๆกริบๆนะครับ หรือว่าเป็นระดับ CEO ระดับพันล้านอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะเหมาะกับเขา อย่างผมเนี่ย มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์เรื่อง New Balance 997H นะครับ เป็นคอมเมนต์หนึ่งที่ผมอ่านแล้วแบบผมซึ้งมาก แล้วก็ทรงพลังมาก เดี๋ยวผมจะรีวิว 997H New Balance เนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมด้วยในอีกสีหนึ่งที่ตัวเองมีนะครับ ผมใส่รองเท้าที่ไปทำงานเนี่ยคืออย่างเก่งนะครับก็เป็นตอสแล้วก็เป็นแบลลี่นะครับเป็นเบอร์วิกส์แล้วก็เป็นรองเท้า sneaker ทั่วไป ไม่ได้มีราคาที่แพงจนเวอร์ครับ แต่ว่าทุกอย่างที่ซื้อมาเนี่ยหาเงินให้Martin Phu เยอะแยะมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นผมมีกำลังที่จะซื้ออยู่ที่ range ประมาณนี้ ผมก็ซื้อประมาณนี้นะครับ ถึงเขาจะไม่ได้แพง แต่ผมว่าเขาเป็นใบที่ใช่สำหรับ Martin Phu และถ้าลองไปดูใบอื่นๆของแบรนด์ที่ราคาแบบหลายหมื่นมากๆนะครับ หรือราคาเป็นแสน ผมว่าใบเหล่านั้นเนี่ยสวยและทรงคุณค่าและคลาสสิก แต่อาจจะไม่เข้ากับ character ของ Martin Phu ในวันนี้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ budget และงบประมาณนะครับ ยุคนี้ซื้อกระเป๋าในราคาเท่านี้ได้branding เท่านี้ เราเหลือเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ในยุคโควิด ก็ต้อง เรียกว่าเราจะเล่นแบรนด์เนมก็ต้องรู้จักเลือกแล้วก็ต้องรู้จักใช้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องมีทุกอย่างในแบบที่ทุกคนมีนะครับโดยเฉพาะในยุคนี้ที่ยูทูบเบอร์แต่ละช่องเนี่ยเรียกว่าเป็นการโชว์แสนยานุภาพนะครับมีของที่แบบ rare หายากเลอค่าที่เรียกยอดวิวกันมากมายมหาศาลเนี่ย ช่อง Martin Phu ก็เป็นช่องเล็กๆครับเราไม่มีกำลังที่จะไปซื้อของอะไรที่แพงขนาดนั้นแต่สิ่งที่เรามีก็คือเรามีเรื่องราวที่เราอยากจะมาเล่าสู่กันฟังให้สุดความสามารถที่เราจะทำได้นะครับแล้วก็มีข้าวของแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่ ผมซื้อไว้เพื่อเป็นการเก็บประวัติศาสตร์ของ Berluti นะเพราะถือว่าเขาก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่สุดมากๆแล้ว จำได้เลยพนักงานขายนะครับ เล่าด้วยความภาคภูมิใจเลยว่ารองเท้าของเขาเนี่ย branding สูงที่สุดแล้วในโลกแล้วก็สูงกว่า Hermes ด้วย ถ้าเป็นในเรื่องของรองเท้านะผมคิดว่าน่าจะจริง แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเครื่องหนังนะด้วย Martin Phu เป็นครูสอนบุคลิกภาพนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำงานในวงการ luxury มาอยู่แล้วผมบอกได้เลยว่า Hermes ยังเป็นที่สุด Hermes ยังเป็นยืนหนึ่ง ในเรื่องของเครื่องหนัง แล้วก็การวางแบรนด์ position ที่ดีมาก แต่ Berluti เนี่ยเป็น niche brand ที่เป็นที่สุดเหมือนกันในเครื่องหนังฝ่ายชายและมีความโดดเด่นเรื่องของหนังเวเนเชียแล้วก็รองเท้านะครับมากๆอันนี้เป็นมุมมองความคิดเห็นของผมนะเพราะถ้าเขาเจ๋งจริงใช่ไหมครับ ตรงนี้มันต้องไม่เกิดรอยตรงนี้จริงๆข้างหลังมันก็มีรอย dent นะครับเพื่อนๆตรงนี้ เพื่อนๆเห็นไหม เขาก็มีรอย dent อยู่ข้างหลังนะครับหรือว่า finishing งานข้างๆแบบนี้แต่นี่ก็คือเป็นเห็นไหมครับ คือถามว่า finishing งานแบบนี้จะเกิดขึ้นกับสินค้าของ Hermes ไหม ต่อให้ซื้อ card holder อันนึง10,000 กว่าบาทก็ไม่เกิดครับ ผมบอกได้เลยนะฮะแถมต่ออีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้หลายๆคนก็เล่น Chanel กันเยอะเพราะ Chanel กำลังขึ้นราคานะ ถ้าเพื่อนๆไปดูในกลุ่มชมรมคนรักแบรนด์นะครับ Thai Lux Community นะเพื่อนๆจะเห็นทุกวันน่ะก็จะมีภาพว่า Chanel ใบนี้มีรอยตรงนี้ Chanel ตรงนี้มีรอยตรงนี้นะครับหรือแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างคุณหมอโอนะครับช่องซีราดองเนี่ย ได้กระเป๋ามา1ใบก็ต้องส่งคืน Chanel เพราะว่า มีรอยย่นของหนังแล้วก็มีตำหนิต่างๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าทุกๆแบรนด์แหละไม่ว่าจะเป็นในเครือของ LVMH ทั้งหมดนะทุกแบรนด์หรือแม้กระทั่ง Chanel เอง ล้วนแต่มีของที่มีปัญหาเยอะมากในยุคปัจจุบันผมบอกเลย แต่ลองกลับไปดูสิครับว่ามีคน complain เรื่องของ ความไม่ของคุณภาพไม่ดีของ Hermes เนี่ยกี่คอนเทนต์แทบจะไม่มีเลย คืออาจจะมีแต่น้อยมากนะครับ Hermes ก็ยังเป็นที่สุดในเรื่องของที่สุด ในเรื่องของการ QC ในเรื่องของคุณภาพ ในเรื่องของ craftsmanship อะผมว่าเขาก็ยังเป็นอะไรที่แบบสุดยอดอยู่นะ จากประสบการณ์แล้วก็ภาพรวมนะ majority ทั้งหมด ผมว่า Hermes ก็ยังคือ Hermes อะต่อให้ซื้อ Picotin ใบละแสนกว่าบาทนะ งานเขาก็เนียบสมราคา แล้วก็เนียบในระดับที่แบบ Chanel ก็ยังไปไม่ถึง นะครับพูดได้แค่นี้เองนะครับ แต่ดีไซน์อันนี้แล้วแต่ความชอบ บางคนอาจจะชอบดีไซน์ของ Chanel นะครับ เพราะ Hermes เนี่ยมีให้เลือกแบบไม่กี่รุ่น นี่เรารีวิว Berluti นะครับ แล้วก็ต่อไปถึง Chanel ด้วย ต่อไปถึง Hermes ด้วยนะก็รวบยอดอยู่ในคลิปนี้เลย เพราะว่าก็เป็นการทำคลิป 2 คลิปที่ต่อเนื่องกันแถมอีกสักหนึ่งใบดีกว่า มาให้ดู Bottega Veneta อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ ยุคก่อนที่ <coughs> ดีไซเนอร์คนใหม่เขาจะแบบทำเป็นดีล Bottega ยุคนี้เป็นยุคที่ผมชอบที่สุดของ Bottega เพราะมันคือ Quiet Luxury แต่ Bottega ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันกลายเป็นการตะโกนนะ ไม่ว่าจะเป็น packaging การทำการตลาดนะครับ แล้วก็ขยายทุกอย่างให้ใหญ่ขึ้นนะครับ โซ่ก็ต้องเป็นทอง 18K โซ่ก็ต้องเป็นอันใหญ่ สีสันก็ต้องมา fringe ก็ต้องยาวนะครับ กระเป๋าก็ต้องใหญ่ oversize แล้วก็ถ้าเป็นรองเท้าก็ต้องมีความเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เห็นได้อย่างชัดเจน คือดีไซน์เขามินิมอล ดีไซน์เขาเรียบจริง แต่ว่า Bottega ในยุคใหม่เนี่ยมันไม่เป็น quiet luxury แล้วฮะ มันเป็นการตะโกนอย่างชัดเจน และพร้อมที่จะแบบ สู้กับแบรนด์อื่นๆ ในท้องตลาดนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ยังเป็นรุ่นที่คลาสสิกมากๆนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูงาน craftsmanship เนี่ยหลายปีนะครับ แต่ยังมีความเงางามและมีความสวยอยู่เลย นะครับ แล้วก็ finishing ทั้งหมดการตัดเย็บ ดีมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นของรุ่นเก่านะครับ ซิปทุกอย่างเนียบ ดีครับ ด้านในนี่คือไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็น made in Italy ผมมาชอบ Bottega ในยุคนี้มากนะครับ แต่สิ่งที่ Bottega ในยุคนี้มีปัญหาก็คืออะไหล่ลอกนะครับ อย่างนี้ก็มีร่องรอย wear and tear ไหมฮะ ก็จะมีการลอกไปตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้มายเลย เพราะว่าถือว่า total look เขายังแบบยังอยู่ในสภาพดี เนี่ยครับ มันคือ real luxury เนี่ย ผมว่ามันต้องเป็นอะไรประมาณนี้ finishing งานดีนะครับ ส่วนที่เป็นแบบรุ่นใหม่เนี่ยยัง finishing งาน ยังไม่ถึงนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ยมองบลองก็ไม่ได้ finishing งานเนี้ยบแบบทุกใบนะแต่ถ้าเทียบราคาคุณภาพนะครับแล้วก็เลือกให้ดีผมว่ามองบลองก็ finishing งานแบบ สมราคามากนะคือไม่แพ้แบรนด์อื่นๆนะเพราะแฟนคลับที่ ซื้อมองบลองไปผมว่าไม่มีผิดหวังนะถ้าเลือกดีนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดเรื่องราวของแบรนด์ Berluti นะครับที่อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับ ข้อเสียของกระเป๋าแบรนด์นี้มีอะไรบ้างของใบนี้นะมีอะไรบ้างผมว่าก็คงเป็นเรื่องแค่เป็น detail ต่างๆนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งซื้อมานะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้สามารถที่จะแบบบอกข้อเสียได้มากมายแต่สิ่งแรกที่คิดว่ามันน่าจะต้องมีปัญหาแน่ๆก็คือพวกรอยขูดขีดที่จะเกิดขึ้นกับหนังตรงนี้นะครับซึ่งพนักงานเองเขาก็ได้แจ้งผมไว้แล้วนะเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าเราต้องตั้งแบบนี้ มันจะเกิดรอยขูดขีด เยอะขนาดไหนเพราะถึงบอกว่าใบนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการซื้อมาเพื่ออึดถึกทน แต่ซื้อมาเพื่อใช้เพื่อสุนทรียภาพของชีวิตในวันที่มีความรู้สึกพิเศษพิเศษนะครับแล้วก็สุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ไม่ว่าของชิ้นนั้นเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เป็นราคาถูก หรือว่าราคาแพง หรือว่าจะเป็นใบฮิตเป็น it bag หรือว่าจะเป็นใบที่คลาสสิกก็แล้วแต่ สำคัญที่สุดคือกระเป๋าใบนั้นเนี่ยมันเป็นตัวเราจริงหรือเปล่า 2 คือกระเป๋าใบนั้นเนี่ยมันมีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์กับชีวิตเราหรือเปล่า 3. กระเป๋าใบนั้นเนี่ยภาพรวมคำนวณออกมาแล้วเนี่ยราคาเขาสมเหตุสมผลกับรายได้ของเราหรือเปล่า 4. อีก 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะหยิบกระเป๋าใบนี้ขึ้นมาใช้อีกไหม ถ้าเพื่อนๆผ่านกระบวนการการตกผลึกมา 3-4 ข้อแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆมีความรู้สึกว่ายังอินกับกระเป๋าใบนั้นอยู่อยากจะรับเขากลับมาบ้านนะ ให้เอาเขาเนี่ยกลับมาใช้อย่างภาคภูมิใจนะครับไม่ว่าคนอื่นจะคอมเมนต์ยังไงก็แล้วแต่ ของชิ้นนี้ถ้าเป็นของของเราเป็นของที่เราชอบสร้าง inner ในการทำงานให้เราเป็น buddy ให้เราแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวความหลังที่เขาผูกพันกับเราโดยที่คนอื่นไม่รู้ ไม่ต้องไปสนใจเสียงรอบข้างนะครับฟังเสียงของตัวเองแล้วก็เอาเขากลับบ้านดูแลเขาให้ดีใช้เขาให้คุ้มแล้วก็มีความสุขทุกครั้งเวลาที่เราหยิบเขาขึ้นมาดู เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมหยิบขึ้นมาดูผมก็จะเห็นถึงประวัติศาสตร์กว่า125 ปีของ Berluti ที่มีการพัฒนามาจนถึงยุคปี 2020 นะครับจนเกิดกลายเป็น The First Signature Canvas ใบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ